สวัสดีครับวันนี้บ่าวบาสถ่ายทุกอย่าง Channel ครับ พามาชมสี่ล้อกลางแปดสิบแปดแรงครับ ยังอยู่นะครับยังยังปล่อยยังบ่ได้ครับผมรถยังอยู่ครับ นี่ครับ คัสซี่ครับ คัสซี่ยังบ่ผุบ่พังครับ ครับ ถือว่าโอเคครับคัสซี่ ยางกับประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เจ็ดจุดห้าศูนย์ขีดสิบห้า โอ้ยางแต่ปีสิบสี่เป็นตัวครับนี่ พื้นเป็นพื้นเหล็กครับผม ไฟแตก นี่ครับ หนุนไฟตากลมครับผม แปดสิบแปดแรง น่ามีเหลี่ยมบ่คือผมลืมแล้วนี่ น่า มีเหลี่ยมบ่คือผมลืมแล้ว
มีครับ
มีเหลี่ยมเนาะ มีเหลี่ยมเด้อครับรถคันนี้ครับ แปดสิบแปดแรงครับผมมีเล่มครับเล่มพร้อมโอนครับผม ครับเบิ่งรอบๆ ยังอยู่นะครับ ฝ่าวมาเอาครับผมฝ่าวมาเป็นจับจองครับเป็นเจ้าของครับผม ครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดครับ ขออภัยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเนี่ยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ